ชัดเจนแล้วว่าจะปัดฝุ่นกลับมาใช้ใหม่ก็คือคนละครึ่งถูกไหมคะ
โอ้คนตอบรับกันเยอะ
ถูกต้องและล่าสุดเนี่ยนะคะ มีแนวโน้มว่าจะได้ใช้กันอย่างเร็วที่สุดอาจจะเป็นเดือนหน้านี้แล้วก็คือเดือนตุลาคมนะคะ
ครับ
ตอนนี้ในเรื่องทางเทคนิคเรื่องระบบค่อนข้างพร้อมเพราะว่าก็จะกลับไปใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนเดิมด้วย
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ คุณลวรณแสงสนิทซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการคลัง ออกมาบอกค่ะว่าทางกระทรวงก็มีความพร้อมในการทำโครงการคนละครึ่งได้ทันที ถ้าหากมีนโยบายออกมาชัดเจนนะคะ แล้วเดี๋ยวเริ่มได้เลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้อ่ะคุณผู้ชมที่อาจจะชมสดกันอยู่ตอนนี้ทางแอปพลิเคชัน
ครับ
ทาง YouTube ทาง Facebook ข่าวช่องวันเนี่ยคอมเมนต์คุยเข้ามาหน่อย
หลายคนคอมเมนต์บอกว่าดีใจที่คนละครึ่งกลับมาเพราะว่าร้านค้าก็ดีใจประชาชนอย่างเราก็ดีใจเพราะว่าเราก็ควักเงินเราแค่ครึ่งหนึ่ง
เออ ค่ะ ครึ่งหนึ่ง
ถูกไหมฮะรัฐก็ออกอีกครึ่งหนึ่งแต่ว่าตัวเงินเนี้ยรัฐยังไม่ได้ระบุต้องรอรัฐมนตรีใหม่เคาะก่อน
ค่ะ นี่แหละที่หลายคนถามตกลงงบเนี่ยยังไงนะคะเอาข้อมูลจากคุณลวรณก่อนบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท เอามาใช้ได้ทันทีนะคะแต่ถ้าต้องการงบเพิ่มใช่ไหม
ครับ ใช่
เดี๋ยวสามารถโยกจากงบกลางเข้ามาเสริมได้ ส่วนความพร้อมของระบบก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเคยทำคนละครึ่งมาแล้ว ในรัฐบาลของลุงตู่เนี่ยห้ารอบ
ใช่
ห้าเฟสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลับไปใช้เหมือนเดิม
อืม
แอปเป๋าตังใช้ถุงเงินนะคะ ถ้าหากเดินหน้าต่อก็ใช้แอปเดิมเปิดลงทะเบียน รับจ่ายเงินกันได้เลยนะคะ ส่วนคนที่เคยยืนยันตัวตนแล้วยังสามารถใช้งานต่อได้สำหรับคนซื้อนะ
ครับ
ส่วนร้านค้าเนี่ยอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมด้วย ยืนยันด้านเทคนิคไม่มีปัญหาพร้อมดำเนินการให้ทันทีนะคะ
เทคนิคเขาใช้มาหลายรอบระบบค่อนข้างเสถียรแต่ว่าต้องลงทะเบียนนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ทีนี้ไปถามพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์โอ้โหคุณผู้ชมเห็นด้วยที่รัฐบาลใหม่จะฟื้นโครงการคนละครึ่งเชื่อว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหลังจากมันซบเซามานานกว่าสองปีเกิดประโยชน์ทั้งคนซื้อคนขายช่วยเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ซื้อด้วยนะครับพ่อค้าแม่ค้าสะท้อนบอกว่าหากรัฐบาลจะฟื้นโครงการคนละครึ่งจริงอยากให้เพิ่มวงเงินได้ไหมอ่ะ
อืม
เพิ่มไปเท่าไหร่คุณผู้ชมเราฟังอันนี้เข้าเสนอนะเอาไปเลยคนละ สี่พันห้าร้อย บาทอ๋อเอาไปเลยคุณผู้ชมเพิ่มเป็นคนละหมื่นไปเลย
ค่ะ
อ่ะจาก สี่พันห้าร้อย เนี่ยเป็นคนละหมื่นไปเลยอ๋อเขาบอกว่าไอ้คนละหมื่นอ่ะสมัยเพื่อไทยอ่ะเขายังไม่ได้ดิฉะนั้นถ้าจะเพิ่มไปเนี่ยขอเป็นคนละหมื่นเลยได้ไหมจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่อยากให้พิจารณาเรื่องของการเก็บภาษีจากร้านที่เข้าร่วมโครงการเก็บให้มันน้อยลงกว่าก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีคนละครึ่งยอดขายก็จะธรรมดาแต่พอมีคนละครึ่งเหมือนกับคนก็กล้ากล้าใช้เงินเยอะขึ้นนะคะเขากล้าซื้อกล้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขามองว่ามันก็ตอบโจทย์กับกับผู้บริโภคด้วยค่ะก็อยากให้กลับมาค่ะ
โอ้ถ้าเป็นไปได้นะชาวบ้านชาวนาก็ต้องดีใจดีค่ะ เนาะสักหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเลย เงินทองแบบเศรษฐกิจมันจะได้ดีขึ้นไงมันจะได้ค้าขาย
ก็คือดีแต่ว่าเรื่องภาษีค่ะต้องต้องช่วยแม่ค้า เพราะว่าถ้าถ้าคิดภาษีแพงแม่ค้าก็ไม่ไหว
อืมอ่ะคอมเมนต์คุณผู้ชมบอกตอนลุงอยู่เนี่ยมีคนบอกไม่ดี
ครับ
ตอนนี้จะกลับมานะคะ อีกท่านหนึ่งบอกเย่เย่ดีใจค่ะ คนละครึ่งกลับมาอีกค่ะเออ
เออ
มีหลายเสียงตอบรับแต่ก็มีคนที่ห่วงว่าจะทำได้จริงไหมเหมือนกันนะคะอย่างพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยเขามองแบบนี้ว่าโครงการคนละครึ่งนี่มันจะทันหรือเปล่า
ครับ ครับ
มีเวลาอยู่แค่สี่เดือนสำหรับรัฐบาลนี้เนี่ยมันสั้นมากเลยนะ แล้วใช้งบเยอะด้วยนะคะ รอบที่แล้วแจกคนละหมื่นเนี่ยยังไม่ได้ตั้งหลายคนเลยค่ะ รอบนี้จะมาทำคนละครึ่งคิดว่ายากจะเป็นไปได้ แต่ถ้าทำได้ก็ดีค่ะ
แล้วก็มองว่ามันขายฝัน
คิดว่าทำไม่ได้จริง
ทำไม่ได้จริงว่ามันแค่สี่เดือน มันอนุมัติไม่ทัน มันมีเงินขนาดนั้นเหรอเพราะว่า เพราะว่าสี่เดือนอะแค่สี่เดือนเองไปเยียวยาชาวบ้านก่อน
ชาวบ้านชายแดน
ใช่ชาวบ้านชายแดนกับน้ำท่วมก่อน เพราะตรงนั้นเขาเดือดร้อนจริงๆถ้าถ้าถ้าไล่เรียงปัญหาคนข้างในอ่ะเดือดร้อนก็จริงอยู่แต่ว่าก็ยังรอได้
ที่เขาว่าแจกกันคนละหมื่นอะรอบที่แล้วก็ว่ายังไม่ได้ตั้งหลายคนเงี้ยพี่ รอบนี้ก็คิดว่า คนละครึ่งก็ ยากยากที่จะเป็นไปได้
อา
นี่เป็นมุมที่แบบดูแล้วน่าจะยากแล้วขนาดนักข่าวเราไปถ่ายคุณผู้ชมดูนะว่ามีลูกค้าเดินไหมเนี่ยในตลาดอะ
ครับ ครับ
ซบเซาแต่ความน่ารักของพี่แม่ค้าก็ยังพูดเหมือนกันนะคะว่าแต่ถ้าต้องชั่งน้ำหนักแล้วถ้างบมันเอาไม่ทันในสี่เดือนเอาอะไรก่อนเนี่ยไปช่วยชายแดนก่อนก็ได้ไปช่วยเรื่องของภัยน้ำท่วมก่อนก็ได้
ครับ จะบอกว่าทำพร้อมกัน สาม อย่างเลยครับ
ค่ะก็นายกหนูเขารับแล้วไง
ถูก ถูกว่าทำ
สี่เรื่องใหญ่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ